แบล็คพิ้งค์ประกาศจัดงานแฟนไซน์ครบรอบ แปด ปีการเดบิวต์ในวันที่ แปด สิงหาคม นี้ ข่าวดีสำหรับเหล่าบลิ้งทั่วโลกมาอีกแล้ว เมื่อ BLACKPINK ประกาศผ่านเว็บไซต์ Weverse ว่าพวกเธอจะจัดงานแฟนไซน์ Our Area with Blink เพื่อเฉลิมฉลองการครบรอบ แปด ปีการเดบิวต์ของวงในวันที่ แปด สิงหาคมนี้ โดยงานแฟนไซน์ครั้งนี้มีความพิเศษมาก เพราะจะมีแฟนคลับผู้โชคดีเข้าร่วมงานเพียงแค่ แปดสิบแปด คนเท่านั้นส่วนรายละเอียดของงานแฟนไซน์ยังไม่มีการประกาศว่างานในครั้งนี้จะจัดขึ้นที่ไหนแต่สิ่งที่แฟนๆรู้แน่ๆคือผู้ที่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานแฟนไซน์ครั้งนี้จะต้องผ่านการคัดเลือกจากกิจกรรมที่ BLACKPINK จัดขึ้น แฟนๆที่อยากเข้าร่วมงานสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นงานเขียนงานวาดหรือภาพถ่ายเพื่อแสดงออกถึงความรักและความชื่นชอบที่มีต่อ BLACKPINK โดยเจ้าของผลงานที่ได้รับการคัดเลือกจะถูกเชิญให้เข้าร่วมงานแฟนไซน์ในครั้งนี้ และสิ่งที่ทำให้แฟนๆตื่นเต้นกันมากขึ้นก็คืองานแฟนไซน์ครั้งนี้จะเป็นงานแรกที่สมาชิกทั้งสี่คนของ BLACKPINK อย่างจีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่าได้กลับมาออกงานพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหลังจากที่พวกเธอต่อสัญญากับ วาย จี Entertainment ไปเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม นอกจากนั้นงานแฟนไซน์ครั้งนี้ยังถือเป็นงานสำคัญครั้งแรกในรอบ แปด เดือนหลังจากที่สมาชิกทั้ง สี่ คนไปร่วมงานดินเนอร์ที่พระราชวังบักกิงแฮมในประเทศอังกฤษเมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ซึ่งงานดินเนอร์ที่วังบักกิงแฮมถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของปีที่แล้วที่ทำให้แฟนๆทั่วโลกตื่นเต้นและภูมิใจกับการเป็นบลิง การประกาศจัดงานแฟนไซน์ครั้งนี้สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆทั่วโลกโดยเฉพาะแฟนๆที่มีความสามารถในการสร้างสรรค์ผลงานเพราะนี่คือโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดกับศิลปินที่พวกเขาชื่นชอบอย่างใกล้ชิดที่สุดและยังเป็นโอกาสที่พวกเขาจะได้แสดงออกถึงความรักและการสนับสนุนที่มีต่อ BLACKPINK มาอย่างยาวนาน แฟนๆที่ต้องการเข้าร่วมงานแฟนไซน์ครั้งนี้จำเป็นต้องเตรียมตัวอย่างดีไม่ว่าจะเป็นการคิดและสร้างสรรค์ผลงานที่โดดเด่นและมีเอกลักษณ์เพื่อให้ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมงานนอกจากนี้การประกาศจัดงานแฟนไซน์ครั้งนี้ยังสร้างความคาดหวังให้กับแฟนๆว่า BLACKPINK อาจจะมีเซอร์ไพรส์พิเศษหรือการเปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ๆในงานนี้อีกด้วย การครบรอบ แปด ปีการเดบิวต์ของ BLACKPINK ถือเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญและมีความหมายมากสำหรับทั้งสมาชิกวงและแฟนคลับทั่วโลกตลอดระยะเวลา แปด ปีที่ผ่านมา BLACKPINK ได้สร้างผลงานและความสำเร็จมากมายทั้งในด้านดนตรีแฟชั่นและการแสดงทำให้พวกเธอกลายเป็นหนึ่งในวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ได้รับความนิยมและเป็นที่รักของแฟนๆทั่วโลก การจัดงานแฟนไซน์ครั้งนี้เป็นการเฉลิมฉลองและขอบคุณแฟนๆที่ให้การสนับสนุนและรักพวกเธอมาโดยตลอดและยังเป็นโอกาสที่แฟนๆจะได้ร่วมแบ่งปันความสุขและความทรงจำที่ดีกับ BLACKPINK ในโอกาสพิเศษนี้ การครบรอบ แปด ปีการเดบิวต์ของ BLACKPINK นอกจากจะเป็นการเฉลิมฉลองความสำเร็จในอดีตแล้ว ยังเป็นการเปิดโอกาสให้วงได้มองไปข้างหน้า และตั้งเป้าหมายใหม่ๆ ในอนาคตความรักและการสนับสนุนจากแฟนๆ จะเป็นกำลังใจสำคัญให้พวกเธอเดินหน้าต่อไปและสร้างสรรค์ผลงานที่ดียิ่งขึ้นในอนาคต งานแฟนไซน์ Our Area with BLINK ในวันที่ แปด สิงหาคมนี้ จึงไม่ใช่เพียงแค่งานแฟนไซน์ธรรมดา แต่เป็นงานที่เต็มไปด้วยความหมายและความทรงจำที่ดีสำหรับทั้ง BLACKPINK และ Blink ทุกคน แฟนๆ ทั่วโลกคงต้องติดตามและเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับงานแฟนไซน์ที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยความทรงจำนี้อย่างแน่นอนว่าทุกคนจะได้รับประสบการณ์ที่ยากจะลืม และเป็นกำลังใจให้ BLACKPINK ต่อไปในอนาคต